วันพรุ่งอยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวันนี้ตายแล้วให้แล้วไป อย่าได้เอาใจไปคล้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาคลั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มา อย่าได้อาวรณ์ เจริญพรท่านผู้ฟัง วันนี้จะได้นำเอาดวงชะตาประจำวันเกิด มาอธิบายให้ผู้ฟังทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่มั่นคง และมั่งคั่งของทุกวันเกิด โดยเฉพาะในเรื่องของดวงชะตาพรหมลิขิต ซึ่งดวงชะตาพรหมลิขิตนั้นเป็นแผนที่ของกรรม การกระทำวันเดือนปีเกิดของเรานั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะหนุนนำทำให้ชีวิตของเรานั้นจะเจริญรุ่งเรืองหรือก้าวหน้า บางทีการที่จะมาสำรวจตรวจสอบดูชีวิตของเรา ที่ผ่านมาดีไม่ดีเจริญไม่เจริญ เอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะอะไร หรือใครที่สุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วย หรือยังอยู่เป็นโสดยังไม่มีคู่มั่นคู่หมายที่ผูกพัน หรือแม้กระทั่งความสุขความสำเร็จของเราก็เช่นกัน บางทีการสำรวจตรวจสอบดวงชะตาประจำวันเกิด ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดด้วยอัธยาศัยใจคอของคนที่เกิดในแต่ละวันแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป กำลังวันเทพเทวดาปกปักรักษา ก็จะแตกต่างกันไป ผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสุขสำเร็จที่จะเกิดขึ้นบางทีมันก็มาจากอัธยาศัยใจคอ อัธยาศัยใจคอของคนที่จะเกิดในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป วันนี้จะได้นำเสนอดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นโดยลักษณะพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่มักจะใจร้อน แผลงฤทธิ์แผลงเดชให้คนรอบข้างเห็นอยู่เป็นประจำ จะว่าเป็นจุดอ่อนของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้ เพราะลักษณะของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีพลังงานแผ่รังสี ด้วยความที่เป็นพระอาทิตย์รุ่มร้อน เป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอนักเลง แต่ว่าไม่ใช่อันธพาล ข้อเสียของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือมักจะเป็นคนใจร้อนนี่แหละ แต่ว่าลักษณะ ลึกๆของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือจะเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง เป็นคนมีสัจจะ แล้วเป็นคนที่มีศรัทธา ในตัวเองสูง มีศักดิ์ศรีในตัวเอง มีความเพียรพยายามมานะ บาก เคยเป็นมา เรื่องบางเรื่องไม่น่าจะเป็นปัญหาก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจอย่างไม่น่าจะเป็น แต่บางครั้งการติดต่อธุรกิจก็กลับราบรื่นได้รับความร่วมมืออย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือวิถีชีวิต ดวงชะตาชีวิต ที่ เราท่านทั้งหลายต่างก็ประสบเผชิญกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เมื่อที่จะออกไปทำงานทุกๆเช้า ก่อนจะออกนอกบ้าน เพื่อที่จะให้ ธุรกิจการงานนั้นราบรื่นได้รับการสนับสนุนบรรลุความสำเร็จ ก็ให้ตั้งจิตยกมือพนมมือพร้อมกับท่องคาถานี้ว่า นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ ท่องคาถานี้จบแล้ว ก็เอามือรูปหน้า3 ครั้ง หรือจะใช้วิธีเสก แป้งหรือน้ำดื่มก็จะยิ่งดี เงินทองไหลมาเทมาลาภผลพูนทวีโชคดีมีชัย ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร